สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของฉลาดทำเงินกับวอแวนณัฐรินทร์ศรีทองนะคะ ฉลาดทำเงินวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาดูศิลปะหินทรายนะคะ เรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะที่น่าทึ่งแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่านำศิลปะหินทรายเนี่ยมาทำเป็นรูปพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมองตามเราได้ทุกทิศเลยทีเดียว เจ้าของไอเดียนะคะยืนอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ คุณพรพลเอกอัธพรค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่นะคะก็เป็นเจ้าของไอเดียของเรานะคะ คุณพรพลนะคะ พูดถึงเรื่องของงานศิลปะหินทรายนะคะทำไมเราถึงก้าวเข้ามาที่จะทำเรื่องของธุรกิจศิลปะหินทราย แล้วก็เน้นไปที่พระพุทธรูปคะ
ครับคือ เราทำงานด้าน งานศิลปกรรมอยู่แล้วนะครับโดยการใช้หินทรายเนี่ยที่มีดำธรรมชาติมาบดละเอียด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาขึ้นรูปทำเป็นของที่ระลึก นะครับ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มที่เราทำงานอยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นประตูที่เราไปสู่กัมพูชา
ค่ะอืม
ไปยังนครวัดนะครับ
อ๋อค่ะ
ในเบื้องต้นตอนนั้นเนี่ยทางเราก็ทำเป็นศิลปะขอมเป็นส่วนใหญ่
ค่ะอืม
ทำเป็นภาพอัปสราทำเป็นภาพของบายน
ค่ะ
เราก็จำหน่ายให้นักท่องเที่ยว ครับ
ค่ะ
ต่อมาผมเนี่ยก็ได้ไปเรียนรู้หลักวิทยาศาสตร์ ว่าหลักการสะท้อนแสงของภาพมุมเว้าเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดแสงสะท้อนในที่เป็นภาพเคลื่อนไหว ผมก็เลยเอาหลักวิทยาศาสตร์มาลองมาประยุกต์ว่าถ้าเราน่าจะทำงานศิลปะ
อ๋อ ค่ะ
ที่ผสมกลมกลืนกับหลักการทางวิทยาศาสตร์มีลูกค้าหลายๆรายเริ่ม หลายๆศาสนาเริ่มต้องการภาพของเขา
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
เช่นพระพิฆเนศ
ค่ะ
นะครับเช่นพระเยซูพระแม่มารี
ค่ะ
ก็มีความต้องการของลูกค้าต้องการให้เราทำแล้วก็เริ่มทำมา จนตอนนี้ส่วนใหญ่ภาพของเราก็เลยกลายเป็นภาพที่บวกกับความเชื่อทางศาสนาเข้ามาผสมความศรัทธาทางศาสนาเข้ามาผสมใช้เวลาทดลองนานครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือผมคิดว่าทำอาจจะทำได้ไม่ยากแต่ทำให้สวยนี่ยากมาก
อืมค่ะ
เพราะนั้นภาพแต่ละภาพเนี่ยกว่าจะขึ้นต้นแบบเนี่ยใช้เวลาทีนึงบางภาพถึงร่วมครึ่งปีนะครับจึงจะได้ภาพที่สวยจริงๆ
อ๋อ ค่ะ
เพราะภาพงานศิลปะเนี่ยมันต้องให้ความรู้สึกได้ด้วยไม่ใช่ว่ามองหันอย่างเดียว
ค่ะ
พอมองแล้วสวยมองแล้วซึ้งนะครับ
ค่ะ
อย่างภาพชุดคุ้มครองที่เป็นหน้าประพัดเนี่ย ใครเห็นเนี่ยใครที่เคยซื้อของสินค้าของเราไปซื้อผลิตภัณฑ์เราไปเมื่อหลายๆปีที่แล้ว
ค่ะ
ยังโทรมาคุยว่าทุกวันนี้ก็ยังนั่งมองอยู่ นะครับ
มีความรู้สึกอุ่นใจอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับอุ่นใจแล้วก็สวยงามเกิดความรู้สึกมองแล้วสวยงามมาก ยังต้องมาเดินมองทุกวันมองภาพพระที่น่าหันตามตนเองไปทุกวัน
ค่ะ <laughs> เหรอคะ
ทุกวันนี้ผ่านมาหลายหลายปีแล้วก็ตาม
เข้าถึงความรู้สึกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะนะคะให้คุณพรพลแนะนำเลยนะคะอันนี้ที่เราเห็นจะเป็นพระพุทธรูปแบบเต็มตัว
ครับ ครับ
นะคะอยู่ในใบโพธิ์
ครับอันนี้เป็นภาพปางสมาธิ
นะคะ ค่ะ
นะครับ
ก็คือจะมองตามเราไปได้ทุกทิศเลยจริงๆด้วยไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนนะคะอย่างคุณพรพลยืนอยู่ฝั่งนี้ก็จะเหมือนมองคุณพรพลเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้ก็จะเหมือนมองแวนะคะก็จะเป็นไซส์เรามีกี่ไซส์อะคะเห็นตรงนี้อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ฮะ เราจะมีตั้งแต่ไซส์จิ๋วนะครับขนาดเล็กมากแล้วก็ไซส์เล็กธรรมดาอันนี้จะถือว่าเป็นไซส์ใหญ่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ และด้านนี้ก็จะ
อันนี้เป็นไซส์กลาง
ไซส์กลางขนาดกลางนะคะเป็นแบบพระพุทธรูปเต็มตัวแล้วก็แต่ละปางก็อาจจะแตกต่างกันไป
ครับ ครับ ครับอันนี้เป็นปางสมาธิ
นะคะ
ครับ
มาดูด้านนี้นะคะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งจะไม่ใช่เต็มตัวละ
ครับจะมีเฉพาะหน้าพระพักตร์
นะคะ ค่ะ
ครับเป็นเฉพาะหน้าพระพักตร์เราใช้ชื่อว่าคุ้มครอง
ค่ะ
เสมือนกับว่าพระพุทธรูปเนี่ยคอยหันพระพักตร์ตามคุ้มครองเราในทุกที่ทุกทาง
พระพิฆเนศ
เป็นพระพิฆเนศฮะ
นะคะก็จะมองตามเช่นเดียวกันทำยากไหมคะ
ใช่ครับ ยากครับเพราะว่าขึ้นอยู่ต้นแบบอะครับ
รายละเอียด
ครับเวลาที่เราทำต้นแบบขึ้นมาเนี่ยต้องทดลองจนกระทั่งมองเห็นว่าไม่ติดจุดไหนแล้วถึงจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้ ครับ
นะคะก็ต้องใช้ความละเอียดพอสมควรเลยนะคะ
ฮะ
อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นความเชื่อนะคะของศาสนาคริสต์นะคะก็จะเป็นพระเยซู
ครับ
นะคะพระเยซูมองตามนะคะ
อันนี้เป็นพระแม่มารี
แล้วก็จะมีพระแม่มารีนะคะก็มองตามเราได้ทุกทิศเหมือนกันนะคะอย่างที่เห็นตรงนี้ต้องใช้ความละเอียดพอสมควรเลย
ครับ
ถึงจะทำออกมาได้ลักษณะนี้นะคะจะมีเรื่องของศาสนาพุทธนะคะที่ไม่ว่าหลายๆชาติให้ความนับถือนะคะ
ครับ
เรื่องของศาสนาคริสต์เองก็เช่นเดียวกันนะคะแต่ แม้แต่เรื่องของความเชื่อของคนจีนนะคะ
ฮะ
ก็จะเป็นพระสังฆจายนะคะ
พระสังฆจาย
จะมีเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ครับ ครับเจ้าแม่กวนอิม
แสดงว่าผลตอบรับที่ตอบรับมาหาเราเนี่ยตอบรับมาจากหลายๆชาติเลย
ใช่ครับ
นะคะ
หลายๆชาติบางคนบางนิกาย ศาสนาจะเรียกว่าอะไรครับเช่นศาสนาซิก
ค่ะ
ก็ยังมีภาพศาสดามาให้เราทำ
เอามาให้เรา
ใช่ครับ
แล้วก็ให้เราทำให้
ใช่ครับ
อ๋อนะคะทุกวันนี้แรกเริ่มก่อนถามถึงเรื่องของการเริ่มต้นทำก่อน
ฮะ
ผลตอบรับแรกๆเลยเป็นยังไงคะคุณพรพล
คือถ้าเป็นชิ้นงานรุ่นเก่าเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ว่ามันจะมีคู่แข่งเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันก็ขึ้นมาอยู่ที่เนื้อวัสดุ
ค่ะ
ซึ่งของผมเนี่ยจะไม่เหมือนกับคนอื่นเพราะว่าเราใช้หินทรายธรรมชาติที่เราได้อธิบายไป
ค่ะ ค่ะนี่ไงแบบนี้
เพราะนั้น ครับ ด้วยสีธรรมชาติของหินทรายเนี่ยมันทำให้สีของใบโพธิ์เนี่ยจะไม่เปลี่ยนเลย
ค่ะ อ๋อไม่ว่าจะเป็นภูมิอากาศแบบไหน
นะครับ ใช่ฮะ
ก็จะอยู่เพราะมันเป็นสีของเขาอยู่แล้ว
ครับเป็นสีของเขาอยู่แล้วนะครับที่จะแตกต่างจากของคนอื่นละ
อืม ค่ะ
แล้วพอเราเริ่มมาคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องภาพสามมิติที่หันมองตามเราขึ้นมาเนี่ยมันก็เริ่มแหวกตลาดออกไปตั้งแต่เราเริ่มทำขึ้นมาเนี่ยก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ
ค่ะ
ต่างก็ให้ความสนใจ
อ่าล่ะเรื่องของความสนใจตลาดเราเริ่มขยายกว้างมากขึ้นแล้ว
ครับ
เราว่าหลายคนเนี่ยเห็นว่ามีความน่าสนใจแล้วก็มีความแตกต่างแต่ชิ้นงานแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะต้องใช้ฝีมือจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
เรื่องของแรงงานฝีมือเป็นยังไงบ้างคะ
เราก็ใช้แรงงานในพื้นที่นะครับแต่ว่าเราต้องฝึกฝนเขาขึ้นมาเอง
ค่ะ ค่ะ
อย่างช่างที่ทำงานให้กับเราเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในขั้นตอนการผลิตหรือ
ค่ะ
ในขั้นตอนการสร้างขึ้นต้นแบบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะใช้ช่างที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ฝึกกันขึ้นมา
อ่า
นะครับเป็นคนไทยล้วนๆในพื้นที่
ค่ะ
ตำบลอรัญประเทศนั่นแหละครับ
อ๋อก็เหมือนกับว่ากระจายรายได้ให้บางทีให้เป็นชุมชนชุมชนไปด้วย
ใช่ครับครับเพราะว่าแม้กระทั่งเราอยู่ติดกับชายแดนกัมพูชาเนี่ย แรงงานกัมพูชาเราไม่ได้มีแรงงานกัมพูชามาช่วยทำงานเลย
อืม อืมนะคะเรากลัวเรื่องคู่แข่งไหมคะแบบจะมีใครมาทำตามแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ผมส่วนที่หนึ่งเนี่ยเราก็ได้จดลิขสิทธิ์ไว้ทุกชิ้นงาน
อืม อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็
เลียนแบบไม่ได้แล้วอืม
ครับแล้ว ก็คุ้มครองในได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนระดับที่สองนี่ผมก็คิดว่าคนที่จะทำตามเราเนี่ย ก็ได้เพียงแต่เอาความคิดหรือเอาฝีมือเราไปได้บางส่วน
ค่ะ
คงไม่ได้ไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นตัวชิ้นงานตัวความสวยงามของงานก็จะได้ไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อืม อืม
ครับ
ช่วงที่เราทำแรกเริ่มเนี่ยเรามีความรู้สึกท้อกับอุปสรรคยังไงบ้างไหมคะเหนื่อยยังไงบ้างไหมคะ
คือในระยะเริ่มต้นก็ต้องพยายามครับเช่นเรามาออกบูธในงานโอท็อป
ค่ะ ค่ะ
คนก็ไม่รู้จัก
อืม เออเออ
พยายามอธิบายเขาฟังว่าพระมองตามยังไงแล้วแรกเขาก็จะดูไม่ออก
แต่ส่วนใหญ่เขาอาจจะเดินผ่านบูธเขาก็ต้องหยุดนิดนึงแหละเพราะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมองตามเขา
ครับ ฮะ นะครับแล้วก็ค่อยๆแนะนำ
อืม
แรกๆบางคนก็กลัวนะครับ
อืม ค่ะ
บางคนเห็นชิ้นงานก็เลยกลัว
<laughs> กลัวด้วยค่ะ
ครับ แต่ว่าตอนหลังๆได้เริ่มชินขึ้นมาแล้วเขากลับมองแล้วสวยงาม
อืม อื
นะฮะ
มนะคะอ่ะล่ะบางคนคงอยากจะรู้แล้วล่ะว่าถ้าอยากจะซื้อไว้บูชาบ้างหรือว่ามอบ
ครับ
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้างแบบนี้นะแล้วเราก็มีหลายไซส์ด้วยเรื่องของราคาเป็นยังไงคะ
ครับ ราคาเรามีตั้งแต่หลักร้อยนะครับ
ค่ะ
หลักไม่กี่ร้อยบาทจนถึงหลักพันหลักหมื่น
อ๋อ
ในชิ้นใหญ่ๆที่สำหรับติดผนังแต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าราคาไม่ได้สูงเลยเพราะว่าเราทำเอง
ค่ะ
นะครับตั้งแต่ในทุกขั้นตอนฮะ
อืม อืมนะคะอย่างที่วาถืออยู่ในมือเนี่ยจะเป็นไซส์เล็กสุดหรือยังคะ
ครับอันนี้เป็นไซส์เล็กสุดฮะ
นะคะจะเป็นไซส์ขนาดจิ๋วนะคะถ้าเป็นแบบนี้นี่ราคานี่อยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ600กว่าบาท
600กว่าบาทนะคะก็สามารถซื้อไปมอบให้เป็นของขวัญได้เลยแล้วก็มองตามทุกทิศทุกทางจริงๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่เริ่มได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีแล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้เปิด
ฮะ
AEC แล้วเรามีการเตรียมความพร้อมตรงนี้ไหมคะว่าออเดอร์เราอาจจะเยอะมากขึ้น
กำลังการทำงานเราตอนนี้เนี่ยกลุ่มของเรามีสมาชิกถึง
อืม อืม
40-50 คน
อืมค่ะ
นะครับการทำงานก็คิดว่าพร้อมรับมือครับผมคิดว่าจุดสำคัญก็คือต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่รู้จักจบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องพยายามที่จะสร้างสรรค์งานให้ออกมาแปลกใหม่อยู่เสมอ นะครับแล้วก็ต้องมีความอุตสาหะพอสมควรเลยเนื่องจากว่าการทำงานทุกอย่างไม่ราบรื่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งก็เจอภาวะการสิ่งแวดล้อมที่ไม่ให้ได้อำนวยการค้าขายของเราเลยแต่ถ้าสมมติว่าเราไปท้อเมื่อไหร่เนี่ยนั่นหมายว่าเราแพ้เลย
ค่ะ อืม อื
นะครับเราก็ต้องอดทนก็ต้องพยายามมุ่งมั่นต่อไป
ม
ครับ
นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดนะคะที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลยสำหรับการทำธุรกิจนะคะที่สำคัญจะต้องมีความแตกต่างในการทำผลิตภัณฑ์ใดๆก็มาใดๆก็ตามนะคะที่จะออกสู่ตลาดณวันนี้นะคะก็ก้าวมาสู่ระดับที่พอใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคุณพรพลกับพระมองตามค่ะนี่เป็นตัวอย่างธุรกิจของฉลาดทำเงินที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้นะคะแวร์และคุณพรพลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ผมคิดว่าจุดสำคัญก็คือต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่รู้จักจบนะฮะ
ค่ะ
ต้องพยายามที่จะสร้างสรรค์งานให้ออกมาแปลกใหม่อยู่เสมอ นะครับแล้วก็ต้องมีความอุตสาหะพอสมควรเลยเนื่องจากว่าการทำงานทุกอย่างไม่ราบรื่นนะฮะ
ค่ะ
ค่ะนี่